ไปดูเรื่องความเดือดร้อนชาวบ้านเขาดีกว่าเนี่ยเผื่อเขาได้เงินไปซ่อมแซมบ้านกันคุณผู้ชมสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากทางภาคตะวันออกกับภาคอีสานหลายพื้นที่ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่กู้ภัยเข้าไปช่วยชีวิตชาวบ้านเกิดภาพที่มันแบบเอาลุ้นระทึกไปด้วยกัน
ค่ะ
ยายก่อไว้ค่ะก่อเชือกไว้ ยืนค่ะยืนยืน ยืนค่ะยืนยืนได้แล้วยืนได้แล้ว โอเคโอเคพอแล้วพอ
นั้นเธอเอาพายุเฮลิ
คุณผู้ชมเป็นคลิปนาทีชีวิตช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปช่วยชาวบ้าน4คนเป็นชาย3หญิงอีก1หญิงเนี่ยอายุ66ปีถูกน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หลากเข้าท่วมติดอยู่ในบ้านต้องเอาเชือกขึงแล้วให้4คนนี้ไต่เชือกออกมาอย่างปลอดภัยเนี่ยส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเลย
ที่จุดวัดระดับน้ำแม่น้ำเลยหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองเลยตอนนี้นะคะวัดระดับน้ำอยู่ที่9เมตร85เซนติเมตรค่ะโดยจุดวิกฤตที่น้ำไหลเข้าย่านเศรษฐกิจอยู่ที่11เมตรเหลือเพียงแค่ 1.2 1เมตร20เซนติเมตรเท่านั้นนะคุณผู้ชมแต่ว่าขณะนี้น้ำไหลเนี่ยเข้าท่วมพื้นที่โดยรอบแล้วแล้วก็ขยายวงกว้างมากขึ้นด้วยไปถึงถนนเจริญรัตน์ซึ่งอยู่ติดริมน้ำแล้วก็คุ้มไปรษณีย์เลยค่ะขณะที่ทางจังหวัดก็ได้มีการประสานเครื่องสูบน้ำจากหน่วยงานต่างๆมาติดตั้งสูบน้ำออกจากคุ้มไปรษณีย์เลยเพื่อที่จะให้มีความเสียหายน้อยที่สุดนอกจากนี้ยังวางกระสอบทรายริมตลิ่งฝั่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลยและตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยไหลเข้าท่วมสวนสนุกของเด็กๆแล้วก็สนามกีฬาในพื้นที่ไปแล้วด้วยซ้ำไป
เช่นเดียวกับที่สกลนครนะครับแม้ว่าฝนจะน้อยลงแล้วแต่น้ำในหนองหานกับเขื่อนน้ำอูนยังมีน้ำเกือบเต็มความจุเจ้าหน้าที่เร่งพร่องน้ำออกวันละหลายล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อรองรับน้ำใหม่โดยที่หนองหานวันนี้มีน้ำอยู่ทั้งหมด 98.58% ของความจุเจ้าหน้าที่เปิดประตูระบายน้ำทั้ง3บานเพื่อระบายน้ำออกวันละ 13.216 ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำอูนตอนนี้มีน้ำอยู่ 487.711 ล้านลูกบาศก์เมตรความจุจริงๆอยู่ประมาณ520ล้านลูกบาศก์เมตรก็ระดับน้ำเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้9เซนติเมตรนะครับ
หลายคนอยากจะรู้สภาพอากาศมาเลยค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าฝนวันนี้ตัวร่องมรสุมหายไปแล้วนะคะเหลือแต่มรสุมประจำฤดูที่พัดปกคลุมกับแนวลมทะเลพัดสอบขึ้นมาก็ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานปริมาณฝนลดลงอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่นะคะและตกหนักบางแห่งตอนบนของประเทศขณะที่ภาคกลางกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝนประมาณ 60% ของพื้นที่และก็ตกหนักบางแห่งทะเลช่วงนี้ชาวเรือควรงด ออกจากฝั่งได้แล้วนะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ